ไหนๆก็เลิกเรียนแล้วอ่ะเราไปหาข้าวกินกันปะ
อืมหลังมอป่ะข้าวมันไก่อะอยากกินอะ
อยากกินเหมือนกันไปไหม
เออข้าวมันไก่สีฟ้าไปปะ
ไปร้านอื่นไหมเพราะว่ายังไม่อยากกินข้าวมันไก่เลยอะ
ทำไมง่ายเนี่ยไปกันสามคนเลยเนี่ยจะได้ร้านเดียวกันไปเลย
ร้านเนี่ยเด็ดเขาบอกว่าน้ำจิ้มมันแบบเลิศสุด
จริงอ่ะงั้นเดี๋ยวเราไปด้วยก็ได้
งั้นเดี๋ยวไปด้วยกันนะแบบจอดรถไว้ตรงนู้นอ่ะ
รถอานะ
ใช่ใช่
เอ้ยอันนั้นใครอ่ะพี่คณะเราวะ
ๆเฮ้ยหน้าคุ้นๆพี่ไอป่ะที่เคยเห็นอยู่
อ๋อที่เขาทำหนังสั้นใน Netflix ไง
เอ อเคยดูป่ะ
เออโคตรดังเลยพี่ Ice อ่ะ
เรายังไม่เคยดูเลยอ่ะแต่ เขาเคยดูว่า
เขาเป็นใครอ่ะเขาแสดงในไหนเหรอ
Netflix ไง
Netflix เดี๋ยวเปิดให้ดูเลยอยากบอกว่า นี่
Heaven, when I held you again, how could we ever just be friends? I would rather die than let you go. Juliet to your Romeo, how I heard you say.
โอ้โห
โอ้
เห็นไหมล่ะเป็นไง
ขนลุกขนลุก
ขนลุก
หนังสั้นก็สั้นตามชื่อเลยนี่
เอาดีจริงเอ้ยแต่พี่เขามาแล้วพี่เขามาแล้ว
พี่เข้ามาแล้วเรียกเลยเรียกเรียกเลยเรียก
พี่ Ice พี่ Ice
พี่พี่ Ice คะ
พี่ Ice ครับ
ใครวะ เออเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป พี่คะพี่ Ice มาทางนี้หน่อย
ว่าไงคะ
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีค่ะ
โหนั่งไงเนี่ย สวัสดีค่ะน้อง
ทำอะไรกันอยู่อ่ะ
ๆคือหนูอ่ะเห็นผลงานพี่แล้วแบบหนูชอบมาก ก็เลยอยากจะถามเทคนิคว่ามีแบบเทคนิค
เฮ้ยขอบคุณนะได้ดูกันแล้วใช่ปะ
ดูแล้วใน Netflix พี่
เฮ้ยขอบคุณมากพี่ก็ชอบตัวนี้เหมือนกันแต่ว่าเทคนิคเนี่ยมันมีเยอะอ่ะพูดวันนี้คงไม่หมดหรอก พอดีว่าพี่มีงานอะดีเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ต้องไปทำงานไว้วันหน้าเดี๋ยวพี่มาบอกแล้วกันว่ามีเทคนิคอะไรบ้าง
งั้นเข้าวันหน้าโทรหาหนูเลยนะคนแรก
โอเคได้เลยได้เลย เดี๋ยว
เราเป็นลูกมือครับ
โอเคเดี๋ยวพี่โทรหาสนใจใช่ปะโปรเจกต์หน้าต้องสนุกแน่นอนอ่ะเดี๋ยวพี่
สนใจ
เดี๋ยวพี่จะชวนพวกแกมาทำ โอเคงั้นเดี๋ยวพี่ขอไปเรียนก่อนเนาะ โชคดีนะ
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายเออบ๊ายบาย
ขอบคุณนะคะ
ขอให้เจอกันอีกนะครับ
Many months later.
โปรเจกต์เดือนนี้ต้องถ่ายกี่คลิปเนี่ย สอง เฮ้ยโปรเจกต์ใหญ่ ไปเมืองคานถ่ายที่ไหนดีวะประเทศไทยอะไรสวยบ้างกาญจนบุรีกาญจนบุรีก็ไปถ่ายมาแล้วนี่กาญจนบุรีเหลืออะไร หรือจะเป็นทะเลปะภูเก็ต ไปภูเก็ตดีกว่า เดี๋ยวเช็คตารางงาน ทีมงานเฮ้ยไอ้พวกนี้มันรับงานนอกไว้อะ บันไลละใช่หมอใช่หมอคิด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  น้องในคณะ แพตตี้ น้องแพตตี้ ไลน์หาน้องแพตตี้ดีกว่า แต่ว่าแล้วถ้าน้องไม่ไปทำไงวะ เดี๋ยวให้น้องไปทำอีกงานหนึ่ง แผนสำรอง ถ้าน้องไม่ไปภูเก็ตก็ ไปม่อนแจ่มแผนสำรองคิดไว้เลยค่ะพรุ่งนี้ น้องไม่ไปถ้าน้องไม่ไปก็ไปม่อนแจ่มสามวันพอมั้ง โอเค เจอกันพรุ่งนี้นะคะน้องแพตตี้ เลิศ
The next day.
ขอบคุณนะแพตตี้ที่มาโอเคเดี๋ยวพี่จะมาเล่าให้ฟังโปรเจกต์แรกนะเป็นโปรเจกต์ที่ใหญ่มากเป็นโปรเจกต์เกี่ยวกับอะไร เกี่ยวกับการที่พี่จะต้องทำหนังสั้นแล้วส่งเข้าประกวดเมืองคานเว้ย แกเมืองคานเลยอ่ะ เป็นไงตื่นเต้นกันยังใช่ไหมคือมัน ทีมงานที่ปกติที่มันตัดต่อหรือว่าทำงานด้วยกับพี่อ่ะมันมันรับงานนอกไงแล้วแบบ มันไม่มีคนอ่ะ งานนี้แหละที่พวกแกจะได้เรียนรู้งานจากพี่จำคราวที่แล้วได้ปะที่แกถามว่ามีเทคนิคอะไรเดี๋ยวพี่จะสอนให้หมดเลย
ได้
สนใจยัง
สนใจสุด
โอเคงั้นเดี๋ยวพี่ขอขายก่อนเรื่องมันมีอยู่ว่าคือพี่อ่ะต้องถ่ายคลิปหนังสั้น แต่ว่าพี่อยากกะว่าจะไปถ่ายที่ทะเลใต้ ซึ่งมันต้องใช้เวลาเยอะปกติพี่ถ่ายหนังอ่ะก็คือหนึ่งเดือนแต่ว่า พี่คิดไว้แล้วว่าแกแกแล้วก็แกแล้วก็แกเนี่ย ติดเรียนแน่นอนเจ็ดวันเท่านั้นช่วยพี่หน่อยได้ไหมใต้มันมีอะไรสวย
ๆทะเล
ทะเลใช่ไหมล่ะแต่ว่าพี่ไม่ได้ขายทะเลเว้ย
อืม
พี่จะมาขายของกินของกินภาคใต้คือแบบที่สุดอะสนใจยังเริ่มยัง
เราสนใจสุดๆสุดได้ปะ
เออเจ็ดวันเป็นไงสนใจปะ
เจ็ดเจ็ดวันของนักศึกษามันก็ยาวนะพี่แต่แต่ผมพร้อมครับ ไป
น้องแพทว่าไงคะ
สนใจอยู่แล้วพี่ Ice
น้องอา
ผมอยากไปนะพี่แต่ว่าแบบ ผมว่าเจ็ดวันมันนานไปอะ แล้วไหนแต่เรื่องค่าใช้จ่ายอะผมไม่มีเงินอะ
พี่ก็เข้าใจได้นะเด็กนักศึกษาแล้วน้อง
ผมขอผ่านได้ไหมอะ
น้องคอม ทำไม่สนใจเหรอแกงส้มนะเว้ยลองคิดภาพแกงส้มน้ำพริกหมูห้อง
คือ ผมไม่ค่อยชอบอาหารใต้เท่าไหร่เลย อีกอย่างมันไกลด้วยแล้วก็อากาศก็ร้อนด้วย
เออพี่ก็ร้อนๆอยู่ตอนเนี้ยเออเข้าใจได้ไม่เป็นไรเว้ยเอางี้ ติดปัญหาเรื่องอะไรนะ
วันเวลาแล้วก็ค่าใช้จ่าย
วัน เจ็ดวันมันยาวไปเดี๋ยว โอเคนั้นโปรเจกต์นี้พับเลย พับเก็บงั้นพี่มีอีกโปรเจกต์หนึ่ง โปรเจกต์ใหม่ พี่คิดสำหรับพวกแกเลย สามวันเท่านั้น สามวันน้อยกว่าเจ็ดวันเป็นไงโอเคเนาะสามวันใกล้ๆนี่เลยไม่มีปัญหาเรื่องค่าใช้จ่ายแน่นอนเดี๋ยวพี่ออกให้เองสามวันกินอยู่ พี่จัดการ ค่ากินค่าอยู่แต่ค่าใช้เนี่ยพวกแกจ่ายกันเองเนาะพี่ก็ไม่ไหวเหมือนกันเออสามวันใกล้ๆนี้เลยม่อนแจ่มไปศุกร์เย็นเสาร์ถ่ายอาทิตย์เย็นกลับเป็นไงใกล้ๆนี่เองม่อนแจ่ม งานแต่งานเนี้ยไม่ได้ไปเมืองคานนะจ๊ะ แค่ลง YouTube แต่ว่าเดี๋ยวพี่จะ ใส่ชื่อพวกแก ในไบโอข้างล่างเลย สิ่งสุดท้ายที่จะได้ก็คืออะไร ยอดวิวถ้ายอดวิวมันปังหรือว่ามันพุ่งไลค์มันพุ่งอย่างเงี้ย ได้เงินเท่าไหร่พี่จะหารเท่าหมดเลย ห้าคนเราห้าคนสนใจยัง
โอเคเลยพี่เวลาแบบ
แกโอเคปะ ค่าใช้จ่ายไม่ต้องห่วงเว้ยเดี๋ยวพี่จ่ายเองป๋าป๋า น้องคอมไม่มีอาหารใต้ไม่เผ็ดแน่นอน
แต่ว่า
บนดอย
ผมก็ยังไม่สนใจอยู่ดี
ที่ตรงไหน
คนว่า
เราได้เงินหารห้านะแก มานี่
รวยรวยทางลัด
สามวันเอง
เอองั้นเอางี้แล้วกันเดี๋ยวผมไปก็ได้
โอเค แบบนี้ก็ชื่นใจหน่อยโอเคนะ
โอเคพี่นับวันมาเลย
ได้เลยเดี๋ยวศุกร์หน้านะเดี๋ยวพี่นัดแล้วก็เตรียมแผนเดินทางให้เนาะลงตกลงไปกันหมดเนาะห้าคนเราห้าคน ขอบคุณมากนะแพตตี้
ไม่เป็นไรค่ะพี่เต็มใจสุด
อุ้ยน่ารักอะโอเคเจอกันเลยวันศุกร์เสาร์อาทิตย์หน้าโอเคเดี๋ยวพี่มีอะไรพี่ทักไลน์บอกเนาะ
ๆได้ค่ะ
ขอบคุณนะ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  โอเคขอลงพลังหน่อยได้ปะ
ได้เลย
มาเลยมาเลย หนึ่งสองสามเฮ้
เทคนิคที่ใช้เพื่อให้เกิดการคล้อยตาม